ไม่ตาย อย่ามาดูถูกกูนะ กูคือลูกชายของตระกูลบ้านเจเตอร์ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจฮะ ตอนนี้ผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมฟังเพลงแล้วเหมือนกำลังเล่นเกมตอนช่วงยุคแรกๆเลย <laughs> ก่อนอื่นเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ขออภัยคนที่รอหุ่นตัวที่ผมไหวก่อนหน้านี้ คือด้วยกระแสของกันดั้มภาคแม่มดจากดาวพุธที่เพิ่งจบไป นั่นก็คือประเด็นหลักที่เราจะมารีวิวหุ่นในครั้งนี้กัน ซึ่งหุ่นตัวนั้นก็ เพิ่งเข้ามาเมื่ออาทิตย์นี้ด้วยนั่นแหละ นี่ หุ่นที่ใครหลาย ๆ คนก็ชอบทั้งบทบาทในตัวหุ่นของมัน แล้วก็ตัวคนขับเองกับdarilbalde ของลูกชายประจำบ้านเจเติร์กกูเอลเจเติร์กนั่นเอง หรือที่เรารู้จักกันในนามของพี่บ๊อบด้วยความไวของพี่จีนตามสไตล์แกก็เอาหุ่นภาคแม่มดเข้ามาในเกมนี้เป็นตัวที่ 2 แล้ว เป็นหุ่นที่เปิดได้จากตู้ 50 ไข่นั่นเอง ไปดูกันว่า darilbalde ที่ได้เข้าเกมนี้นั้นจะมีความสามารถยังไงบ้าง
本艦のレーダーが敵影を捉えたわ。警戒して。
มาครับทุกคนที่เคยเห็นลีลาของตัว darilbalde ในเรื่องแล้ว ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าพอมาได้ลงเกมนี้นั้นจะมีลูกเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ โดยตัว darilbalde นี้จะไม่มีการติดปืนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งอาวุธยิงของมันนั้น ก็จะเป็นการส่งบิดไปชนต้องส่งให้ครบหมดก่อนถึงจะสามารถ reload ได้ ทีนี้ก็มาดูท่าฟันกันฟันธรรมดา ฟันข้าง แล้วก็ dash ฟัน ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill กัน skill แรกกดแบบธรรมดา ก็จะเป็นการเอาโล่กันข้างหน้าพร้อมกับพุ่งเข้าไปหาศัตรู ซึ่งสามารถกดฟันได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกดดันซ้ายหรือดันขวานะครับ ก็จะเป็นเข้าไปหาศัตรูโดยเอาบิด กับหอกมาล้อมรอบตัวพร้อมกัน และทีนี้ก็มาดู skill 2กัน skill 2ผมว่าแต่ละอย่างนี่น่าสนใจมากๆอย่างแรก จะเป็นการตัวหุ่นจะใช้เท้าจับศัตรูเข้ามาหาเรานะครับ โดยที่มัน สามารถจับได้ไกลระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าในระหว่างที่เราจับอยู่นั้น มันจะมีอยู่ช่วงขณะหนึ่งที่เราไม่สามารถกดอะไรได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือผมลองเดานะ คือมันเป็น debuff จะทำให้ตัวหุ่นที่โดนเข้าไปนั้นอาวุธยิงเบาลง ถ้าให้ผมลองสันนิษฐานดูว่ามันคืออะไรของตัวหุ่น ผมว่ามันน่าจะเป็นฝนที่เคยเปิดตอนช่วงที่สู้กับแอเรียลนะครับ ที่ทำให้อนุภาคของ beam อ่อนลง หรือก็คือกลของพ่อมันแหละ อาจจะใช่ก็ได้แต่ไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้ก็มาดู combo ของตัวนี้กัน มีแต่ combo ฟันล้วนๆก็อย่างแรก กดฟันแล้วก็ตามด้วย skill 1จะเป็นท่าเอาหอกมาปั่นขึ้นไปข้างบน ส่วนอีกอันหนึงก็คือกดฟันแล้วก็ตามด้วย skill 2ก็จะเป็นท่าหนีด้วยเท้าพร้อมกับโยนไปไกลทีนี้ก็มาดูท่าไม้ตายนะครับ ถ้าถือว่าทำมานานนานกว่าตัวที่แล้วนะครับอย่างเบกิเบลเท่าที่ดูกันแล้วก็ตัวหุ่นก็น่าจะอ้างอิงมาจากตอนที่สู้กับแอเรียลในซีซั่นแรกมันก็จะอ้างอิงจากท่าในตอนนั้นมาเกือบ ทั้งหมด จึงทำให้ตัวหุ่นยังไม่มีอาวุธยิง อะไรอย่างอื่นแต่จริงๆผมอยากให้มันดูมีลูกเล่นเยอะกว่านี้น่าจะทำให้แบบว่าอาวุธมันสามารถแยกได้แล้วก็ส่งไปตอดเหมือนกับพวกแทนเซียนเพราะว่าอันนี้มันมีแค่บิดอันเดียวที่มันส่งไปตอดได้ แบบสตัน แต่ตัวหุ่นก็ยังมีท่าที่แบบเอาไว้ทั้งเปิดแล้วก็ เข้าได้อย่างดีแล้วก็ของเล่นแปลกใหม่อย่าง ตะขอที่สามารถลากศัตรูเข้ามาหาเราได้ พร้อมกับ อะไรก็ไม่รู้บางอย่างที่ทำให้ยิงเบาลง แต่โดยรวมแล้วก็เป็นการตีความตัว darilbalde เกมนี้ในรูปแบบของหุ่นเข้าปะทะอย่างแน่นอนนะครับงั้น เดี๋ยวเราไปตีกับบอทกันสำหรับทีมที่จะเราไปเล่นนะครับก็ผมชอบทีมที่เขาจัดมาให้มากเลยเหมือนรู้ว่าถ้าเกิดผมจัดผมก็น่าจะจัดประมาณนี้แหละนี่ครับเป็นทีมแม่มดจากดาวพุธอีกครั้งแต่ว่ารอบนี้ดูดีขึ้นมาหน่อยจากคราวที่แล้วนะครับก็จะมีตัวละครทั้ง3ตัวจากในเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งกูเอลเคนันจีแล้วก็พอสเทล่านะครับ เอาเป็นว่ามันคือเซยูโจ๊กครับก็แทนๆกันได้แหละ ในช่วงที่ผมถ่ายอยู่ก็เป็นช่วงที่กันดั้มแม่มดจากดาวพุธฉายจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าถามเรื่องผมคิดเห็นยังไงกับภาคนี้ก็ผมเคยไลฟ์ไปในช่วงวันที่ฉายจบไปเรียบร้อยแล้วไปย้อนดูกันได้แต่ที่ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในเกมก็คือหลังจากที่ได้ดูจบไปเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเกี่ยวกับหุ่นแต่ละตัวไม่รู้ว่าพี่จินจะเอาตัวไหนเข้ามาบ้างครับแต่ที่แน่ๆหุ่นของน้องซูทุกตัวน่าจะได้ลงเกมนี้ส่วนใหญ่ แต่หุ่นที่เหลือเนี่ยสิ
戦闘開始よ。油断しないで。
จะมาสักกี่ตัวกัน แต่อย่างน้อยๆนอกจากตัว darilbalde แล้วกับแอเรียลที่มีออกมาแล้วก็เหมือนมีคนไปขุดไฟล์ของฟาแลกมาด้วย แต่เป็นไฟแลกเวอร์ชั่นเบอร์4ขับเนาะ อันนี้ก็ตัวหุ่นยังเวลน้อยอยู่ก็เล่นค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอาล่วง ชนเอาชนไม่ติด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลากแม่งเข้ามาอุ๊ย อย่ามาดูถูกพี่บ๊อบจากบ้านเจเติร์กเชียวนะ ไปตรงบิด ถึงว่าถึงว่าพอถึงไหน ถึงโอเคเดี๋ยวเราจะ พยายามล่อใช้อันตีก่อน ล่อซื้อมันล่อซื้อมันอักไก่ ไปเอ้ยลืมกดผิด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  รอเลยรอเลย ปัน แหม ว่ะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าโตหุ่น เดี๋ยวลองสังเกตดีๆนะอ๋อ ขอให้คนอื่นเขาสังเกตก่อนมันก็รีบจังเลยเอ้ยลืมเปิดนี่ก่อน เดี๋ยวรอให้มันยิงโตหุ่นมีโล่กันข้างด้านข้างด้วยนะครับ นี่ ปั่น โหปั่นไม่ทัน เล่นมากมัวมากเลยตอนนี้ หุ่นเลือดน้อยเราต้องเล่นแบบค่อยๆหน่อย ไป ปาบปาบปาบปั่นโอเคสเปคของหุ่นนี่ก็น่าจะเอาตามที่เห็นในตอนสู้โรงเรียนแล้วครับ แซกชาโอ้ยสีแดงเหมือนกันเลย เดี๋ยวหลอกล่อก่อนโอเค หลอกล่อสำเร็จชนแม่ง รอต่อ ไปบิด คิดว่าฉันเป็นใครฉันคือลูกชายของบ้านเจเติร์กเชียวนะ ทีเดียวตายแต่ดูทรงแล้วน่าจะอยู่ได้ไม่นานอุ้ยเซต้า เอ้ยไม่ใช่เซต้าผู้ผิดนี่คือโนเลอา คามิวเอากดผิด เดี๋ยวลากเข้ามาใกล้ๆลากเข้ามาลากเข้ามา มาลากไว้งงๆได้นะ อ๋อลุด คอมโบลุดคอมโบกูแตกโอ้ยยัง ชนแม่ง ไป ปั่นเอาปั่นไม่ติด เสียดายโดนโนเรียฆ่าเลย คราวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นใครเครียดอยากทำหุ่นอ่ะเพิ่งดูจบมามันก็อินแต่ว่าถ้าพูดถึงในเกมในเมื่อ darilbalde เข้ามาก่อนแอเรียลก็น่าจะเข้ามาเป็นตัวที่3แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่จะต้องบอกว่าถ้าเอาตามที่มีแอเรียลให้เล่นแล้วเนี่ยฝั่งเกมหลักแอเรียลออกมาก่อนแต่ว่าพี่จีนก็ได้เปรียบเรื่องหุ่นของฝั่งแม่มดที่มามากกว่านั่นเองก็ล่อไป2ตัวแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เป็นหุ่นตัวหลักที่น่าจะดึงดูดคนได้มากกว่านี้อีกเดี๋ยวถ้าแอเรียลฝั่งพี่จีนปล่อยออกมาเราจะได้มาเทียบกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง
アークエンジェル発進。
สบายๆชิวๆครับ ภาวนาว่าอยากให้หุ่นภาคแม่มดออกมาหลายๆตัวเพราะว่าหุ่นทุกตัวมันเอามาลงในเกมนี้ได้หมดเลยถ้าก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่เสียดายที่พี่กูเอลไม่มีเสียงภาค
モビルスーツ発進。
พวกฝั่งแม่มดนี่น่าจะมีเสียงภาคกันอีกทีนึงก็ตอนที่น้องซูเข้าเกมมานั่นแหละ
本艦はバックアップを。
อ่ะงั้นก็ก่อนประเดิมต้องเปิด ด้วยการลากแอเรียลรีวิวเข้ามา ไม่ลากเข้ามาเลย <laughs> ไม่โดนแล้วโอ๊ยโดนลุม ชนแม่ง เฮ้ย โอเคปล่อยไป อ่ะบิด ไม่เป็นไรปั่นปาบปาบปาบไอ้ถ้าปั่นนี่ผมให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ ในเกมหลักก็คิมลิสวิด้า เฮ้ยไกลไปไกลไป ได้ละ เฮ้ยไม่ได้ดิโหติดไอ้นี่อีกเอาแอเรียลรีวิวเป็นงึงงัก ปั่นตั้งต่อเลย โยนแม่งไปไกลเลยมัวแต่ใช้ท่าปั่นผมชอบท่าปั่นมากกว่ามันไวดี อ่ะแทงโดนไหมไม่โดน ปั่นปับปับปับ โอเครอด เฮ้ยมันกดไม่ตายกดยังกดยัง กดยังกดยังเดี๋ยว รอซื้อก่อน โอเคกดกันหมดละ แต่รอ ขอรอหาจังหวะที่เผลอก่อน เลือดเราก็น้อยไม่ใช่อะไร ปันเอ้าหลุดแท็ก เฮ้ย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 อากาศแม่งไม้ใกล้ รอก่อนรอก่อน อุ้ย โอเคเฮ้ยไม่ได้ละมาโดนถูกบ้านเจเตอร์คนนี้โอ้โหกูโดนลุมอัดมุม ไปเล่นกับตัวอื่นสิวะ รอเรื่อยๆกัน เอาล้มอีก อุตส่าห์จะปิดให้อ่ะชนแม่งไปไม่ได้มองละ นี่ debuff ไปซะ เอ้ยเดี๋ยวนะมัน debuff ฝั่งตัวเองด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ เพราะปกติผมกด11ลองหุ่นอยู่ไง โอ้ไม่นึกว่าแม่งฝั่งตัวเองจะโดนด้วย เดี๋ยวรอก่อน เราต้องเล่นแบบค่อยๆใจเย็นๆไอหุ่นแต่ละตัวนี่ทำเรายิงตายได้ง่ายๆเลย มึงไปเล่นตัวอื่นไป ปันปาบปาบ ชน ปาบปาบปาบเรียบร้อย กันสวย นี่กูเดินยิงกะยิงข้างๆเลยมา รีบเก็บเลยดีกว่าไหม คนจะเป็นอย่างนั้นแหละ ลากเข้ามา เอาลากเข้ามาแล้วไม่ได้ทำอะไรแหม แพ้เหลี่ยมแพ้เหลี่ยมนี่ลูกซองลูกซอง ปันปาบปาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ออกเชี่ยวเกือบเกือบเกือบ บิด ชนเอาไม่ตายชิบหายละ อู้อู้ทนได้ขนาดนี้ก็บุญแล้วอู้อู้ยังไม่ตายยังไม่ตาย หนังชีวิตครับ รอไปก่อนรอไปก่อน มา จะไปทางไหนดี ไอ้บอดฝั่งกูช่วยได้บ้าง เอาไม่ช่วยกูช่วยตัวเองก็ได้มาอุ้ยเหี้ยเมื่อกี้จะยิงตายแล้วถั่วแม่งอัดหลังมาพอดีโหเสียดายมากต้องให้เฮนันจีเก็บให้เหมือนเดิม เกมนี้มันลุ้นเพราะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ลุ้นแค่ว่าพี่บ๊อบกูจะเอาชีวิตรอดจากไอ้พวก ที่มันลุมหมาหมู่ได้หรือเปล่า ยังไงเราก็ต้องทำให้ success ให้ได้ด้วยการที่เอาพี่บ๊อบปิดให้ได้นะครับ
敵軍は。
มา ต่อเฮ้ยเผื่อไม่มีใครสังเกตนะว่าทำไมผมยังอัดคลิปทั้งที่VPN นกฟ้าได้จากพวกเราไปแล้วแน่นอนว่าพวกนี้ผมกลับมาใช้ VPN ตัวเดิมแบบที่เคยอัดคลิปสมัยแรกๆนั่นเองแต่ถ้าใครถามว่าผมใช้อะไรก็ผมใช้ตัว Moodfit นะครับใช้เล่นมาหลายเกมมากเลยครับตั้งแต่Phantasy Star Online MSGO ทั้งหลายที่กีดกันไม่ให้เราสามารถเล่นได้เพราะฉะนั้นผมเลยจะขออ้างว่าบางทีอาจจะมีการกดแล้วหน่วงๆบ้างก็อาจจะเป็นเพราะ VPN ก็เป็นได้นะครับว่าไว้นั่น มา
作戦開始。
เอาตัวรอดกับพี่บ๊อบต่อที่ผมอยากให้ darilbalde มันลูกเล่นมันเท่กว่านี้เพราะว่าในเรื่องเราจะเห็นตัวหุ่นมันสามารถถอดชิ้นส่วนคล้ายๆกับ Turn X ได้แค่ให้อารมณ์ประมาณนั้นนะกับแบบอยากให้มันส่งบิดไปสะใจสะใจเหมือนซอสบิดควอนต้าอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าพี่จีนจะทำเป็นเวอร์ชันซีซั่น2หรือเปล่าแบบเวอร์ชันที่พี่บ๊อบตัดผมใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่ใดๆขอเสียงพาก
本艦のレーダーが敵影を捉えたわ。
ให้ก็ยัง ดี
警戒して。
หรือจะมีแค่น้องซูคนเดียวก็ได้อะเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องรีบ ทำผลประกอบการให้ดีที่สุด โยนแม่งไปก่อนเลยโยนแม่งไปก่อนเลย อ่ะลุกขึ้นมาไหมลุกขึ้นมาไหมไม่ลุกกูลากมาเลยมา <laughs> ลากมาแล้วก็หนีได้อยู่ดี เออชน อุ้ยแม่งยิงหลัง ปัน กันไปไม่เป็นไร ปาบปาบแปบสวย ไปบิดโดนสวยงาม จับโยน ไม่ได้ใช้ท่าอื่นเลย จะลองใช้ดูบ้าง เอ้ยลืมสิ่งนี้ ไว้ไม่ใช่ลากไม่ใช่ลากกูผิดเออนี่ โอ้ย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 เอา จีเซลหลอนไม่เป็นไร ตายซะ เฮ้ยไม่ตายอุ้ยแล้วโดนทัว แทงสวยครับ จีเซลยังไม่ได้กดไม้ตายแต่ล็อกกดละ ชนโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้ อันนี้แหละถูกต้อง มา เดี๋ยวก่อน วิธีครับอยากจับแยกใช่ไหมอ่ะ ลากแม่งมาใกล้ๆแล้วขวิดแม่ง เอาไม่ตายล้มซะก่อน เรียบร้อยปั่น อันนี้ยังไม่ได้ใช้ไม้ตายใช่ไหม Star Chicken อ๋อไม่ใช่ของเรา โอ้โห เอาตัวอะไรก็ได้ครับไม่ใช่ฟรีดอมดิ <laughs> ไม่ใช่อะไรครับไม้ตายฟรีดอมมันถ้าพลาดคือ อาจจะโดนเต็มๆก็ได้ไงผมกลัวแค่นั้นแหละ ไม่เป็นไรงั้นก็เพื่อความปลอดภัยนี่มึงก็ยิงเบาลงละ ลดความเสียหายลงได้ นี่แหละสิ่งที่ผมกลัว ดีนะกันได้หมด บิด เอาไม่สนใจกูละคีร่ามาก่อน ไม่เป็นไร ฟันควนอ๋อล้มแล้วโอเค เยอะไปเยอะไปท่า อะไรเล่นเล่นคีร่าเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม เดี๋ยว มาดินี่คีระฮะ มึงจะเล่นพิวไปไหนฮะ มึงจะเล่นพิวไปไหนฮะคีระอุ้ย นี่สตาร์เจกันเลือดจะไม่ลดอีกเหรอเนี่ย อุตส่าห์จับแยกไว้ให้ โอเค เอาตกลง หน้าที่กูใช่ไหมเนี่ยอ่ะได้มา เดี๋ยวงั้นเก็บสตาร์เจกันไว้ เอาเจตัดเจนี่ก็ได้ ปาบปาบปาบจับโยนไหมเฮ้ย ได้เวลามาทานกันแล้วล่ะอัตลัน ในฐานะคุณสีแดงเหมือนกันโอ้โหกูจะตายห่าละไม่เป็นไรไม่ตาย อย่ามาดูถูกกูนะกูคือลูกชายของตระกูลบ้านเจเตอร์อุ้ย เดี๋ยวนิดเดียว บิดบิดช่วยล้อ ชนชนชนอุ้ยรอด ได้เวลารีบไปหามันแล้วล่ะ อุ้ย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 โอ้ save เกือบตายแล้วเมื่อกี้ดีนะวิ่งไปเข้าไปหา ลูกซองกับ missile นี่ได้เห็นท่าปิดของ darilbalde สักทีจริงๆถ้าตัวนี้มัน up ขั้น3ได้ไอ้ท่าเข้ามันจะเป็น super armor ด้วยนะเก่งกว่านี้อีก แต่อย่างน้อยเราก็สามารถเอาตัวรอดได้
我々の勝利です。
ท่ามกลาง VPN ตัวใหม่ที่อาจจะมีความเร็ว drop ลงบ้าง โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปปิดท้ายรายการกันครับ โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับตัว darilbalde หุ่นของกูเอลเจเติร์หรือว่าพี่บ๊อบจาก Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธเป็นหุ่นที่มีอาวุธแปลกใหม่ดีหลายๆอย่างเลยนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็ถ้าหากไม่มีการแอบเอาแอเรียลเข้ามาโดยไม่ได้นัดหมายก็คงน่าจะได้ทำหุ่นที่ผมค้างไว้ในคราวที่แล้วนะครับเว้นแต่นะว่าถ้าแอเรียลเข้ามาก่อนก็อาจจะได้มีการมองบนขึ้นอีกครั้งก็รอดูกันครับใครได้มีหุ่นอยากจะให้รีวิวหรือว่า request อะไรก็สามารถส่งกันมาได้หลังไมค์เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ